อีกไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ จะครบ สอง เดือนแล้วหลังจากเกิดเหตุ ตอนนี้เหมือนหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่เหมือนปล่อยเกียร์ว่างสังเกตนะผมรู้สึกนะ ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าแต่ผมแม่งโคตรรู้สึกเลย ตัวปล่องลิฟท์ที่ว่ากันว่าเป็น first domino เป็นผู้ต้องสงสัยหลักอันดับหนึ่ง ก็ยังไม่ออกผล test มาสู่สาธารณชนว่าผล test นั้นค่ากำลังรับแรงของคอนกรีต test ออกมาแล้วได้เท่าไหร่ แต่ผมถามทุกคนนะ อยากเห็นสภาพปล่องลิฟท์ที่หน้างานจริงก่อนตึกถล่มไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ดู ถ้าเขาเงียบเราไม่เงียบ เราต้องตาม แล้วถ้าเราตามมากพอ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ผมจะให้ดูสภาพของปล่องลิฟต์นะครับ ก่อนที่อาคารจะถล่ม ดูตรงที่เป็นจุดต้องสงสัยนี่แหละ โซนปล่องลิฟต์ต่างๆเนี่ย ว่าการใช้ slip form เทของโครงการนี้เทออกมาแล้วคุณภาพคอนกรีตเป็นยังไง มีการซ่อมเยอะมากน้อยแค่ไหน ผิวคอนกรีตเป็นอย่างไร ดูการ bleeding อันนี้น่าจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการดูนะครับว่าการ bleeding เป็นอย่างไร ผิวคอนกรีตสวยไหม สะท้อนอะไรได้บ้างไหม กับคุณภาพคอนกรีตหรือขั้นตอนงานก่อสร้างจากรูปที่ผมกำลังเปิดให้ดูอยู่นี่ อย่างไรก็ดี เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้อีกโพสต์หนึ่งเป็นรูปแบบชัดๆนะครับ ของตัวปล่องลิฟต์ แล้วก็บอกทุกคนอีกรอบหนึ่งว่า ไม่ใช่ว่าเรามองอันนี้แล้วเราตัดประเด็นอื่นทั้งหมดไม่ใช่นะ เราต้องรู้ทุกประเด็น เราถึงจะประมวลผลได้ แต่ตอนนี้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะเรายังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสรุปแล้วภาครัฐเนี่ย ตัดสินใจที่จะทำ indirect method หรือการทดสอบทางอ้อมหรือเปล่า ยังไม่รู้ด้วยซ้ำอย่างเป็นทางการไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย จะนิ่งจะเงียบกันไปอย่างนี้เหรอวะ ไม่เป็นไร ถ้าคงเงียบเราตาม ไปด้วยกันต่อ มีความสุขงานก่อสร้างครับ